ถึง ใช่เลย
เอาพริกน้ำ
เอาเอาแบบน้ำ
แยกหรือรวม
เอาแบบไหน
มันแยกแยกอะ
เอาแบบไหน
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง โอ้ย สดชื่นอีกแล้ว ฝนบ่ตกครับ ทั้งฟ้าห้องฟ้าเหลื่อมทั้งลม แต่ก็บ่มีฝนครับ
เอากระชาย
เอานมหรือน้ำอะไร
เอาน้ำ
เอากระชาย
น้ำเนาะ
เบิ่งครับ บรรยากาศเช้า เราอยู่ที่ ตลาดสดนะครับ พี่อ้วน ตลาดสดพี่อ้วน นี่มีมีทักทาย มีทักทาย
เอาหอมรวม
นี่ บักเฮ็ดเฟืองทักทาย
เอาเพื่อ
<laughs> แฮ่ เฮ็ดเฟืองมันทักทายแฮ่เพิ่นน่ะ
ผมชอบที่สองแบบ
แม่ฮักวะ เห็นหน้าบุญรอดแล้วม่วนม่วนหน้าตาเพิ่น ไอ้ คือกันกับ มีความสุขอยู่ตลอดนะนะหมาหมาขี้เล่นนะ แต่แนมหน้าดุกดิกแล้วคือกันกับ จักเพิ่นโกรธอีหยังเฮาอยู่ตลอด <laughs> หน้าตาพร้อมไฟอะพร้อมไฟตลอดเวลานะ
แม่ฮักว่า บ่ฮู้เป็นหยังเวลาเขาแนมหน้าเราเรารู้สึกว่าเขาสั่งเรามาแต่สิบชาติ เหมือนเขาโกรธอะไรมา
จะเขาจะเขาสั่งเฮาอีหยังพุ่นนะ หน้าตาดุกดิก
หน้าตาเอาเรื่องมาก
แนมหนาตาสั่ง
แต่จริงๆเขาไม่มีอะไรนะ
แนมหนาเพิ่นสั่งเฮา
อืม
ตาเขาเป็นยังไง
หน้าบูดอยู่ ครับ
หน้าเขาเป็นแบบนั้น
หน้าบูดอยู่เลยเนาะ
นี่แกดอดแกดอดน้อง ตองกาว
โอ๊ยอันนี้มันเชื่อมเหรอ เอามันเชื่อมหน่อย
สองร้อยเศร้า
ทีมงาน เมื่อวาน อยู่ ดอนมดแดงครับเมื่อคืน เดินทางกลับมาหอดกันกับประมาณตีหนึ่ง ตีสองนะครับ ก็ได้นั่งกินข้าวกินหยังกันนะครับ พ่อลุงก็มาเนื่องจากว่ามีภารกิจนะครับ มาลากรถ <laughs> มีรถเสียนะครับ รถญาติทางแม่หน่อย รถญาติแม่หน่อย เข้าเกียร์บ่ได้นะครับพี่น้อง รถเข้าเกียร์บ่ได้ ก็เลยได้ใช้บริการพ่อลุง มาลากให้นะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องโง่โค้งตาวคืนมาที่อำเภออุทุมพรพิสัยครับ เป็นอำเภอที่จ้างหมอลำสาวน้อยเพชรแพงเยอะที่สุดนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ว่าได้ เดือนหนึ่งมีสองงานสามงานไหม <laughs> ถ้าศรีสะเกษสามงานจังซี่อุทุมพรเสียไปสองนะครับ ถ้าศรีสะเกษสี่งานอุทุมพรเสียไปสาม <laughs> สุดยอดครับ เป็นอำเภอที่มักหมอลำนะครับ จ้างดูคนกระเบิงคือเก่าครับ คนหลายซุมื้อครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ เช้าวันที่ยี่สิบเก้านะครับ มีนาคมสิสิ้นเดือนแล้วพี่น้อง อีกสามมื้อก็สิ้นเดือนแล้วไหม สิเข้าสู่เดือนเมษายนแล้วครับ เมษายนนะครับ เดือนสงกรานต์ ฮ้อนคักฮ้อนแน่สิเล่นแนวได้สงกรานต์ ว่าสิเล่นอยู่นี่แล้วพี่น้องเนี่ยต่อน้ำโซลาร์เซลล์เล่นเลยนั่น ช่วงสงกรานต์ทางทีมงานรถตู้ก็บ่ได้อยู่บ้านนะครับ พูนขึ้นไปทางอีสานเหนือไปพุ่น ชัยภูมิ ไอ้อิหยังแน่ล่ะ ขึ้นไปโซนพุ่นครับบ่ได้อยู่บ้านครับ บ้านก็สิเงียบ ตอนแรกว่าสงกรานต์ถ้าแม่นคิวงานอยู่แถวนี้ไอ้ทางหมอลำเพิ่นได้มาเล่นมาพักอยู่แถวนี้ก็สิได้เล่นสงกรานต์กับหมอลำนะครับ โดดน้ำโดดหยังกันไป แต่เพิ่นผัดบ่ได้อยู่บ้านครับ คิวงานเพิ่นบ่อยู่แหมบรรยากาศเช้าๆครับ พักผ่อนกันหมดครับ ทีมงานพักผ่อนกันหมดแล้วนะครับก็สิเงียบๆแน่ เพิ่นไปตลาดกันมาตั้งแต่มาฮอดพุ่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ไปซื้อกับข้าวนะครับ ไปตลาดกันเอารถคือเข้าบ้านหลายแต่มื้อนี้ มื้อนี้สิไปหลังจากที่เมื่อวานเคลียร์ยอด เมื่อวานเคลียร์ยอดเสื้อนะครับ ยอดสั่งจองเสื้อเมิดมือพี่น้องจนฮอดสามทุ่มนะครับ จังได้ยอดสรุปนะครับ เกินที่สั่งบรรจุโอ้ยเกินที่สั่งผลิตไปเท่าโตนะครับ พี่น้อง ก็เลยได้สั่งเพิ่มอีกนะครับ โอ้ยมื้อนี้ก็สิว่างอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ว่างสิไปวัดนะครับ วัดปัญจานแล้วก็สิไปต่อที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ไปต่อศาลแม่ฮันนี่แล้วก็จะเข้าศรีสะเกษนะครับ ไปธุระอีกมื้อหนึงนะครับ มีเวลาส่งเสื้อสีขาวนะครับ เสื้อสีขาวตอนนี้มีพร้อมส่งอยู่นะครับ แต่ว่าบ่ทันครบนะครับ ส่วนเสื้อสีอีกสามสีนะครับ สิตามมาฮอดประมาณวันที่ห้านะครับ เมษา มันสิมาเป็นสาม สาม สาม สามล็อตนะครับ พี่น้อง ยอดเดียวนี่แหละสิมาเป็นสามล็อต เพราะว่าให้ทางร้านทยอยส่งมานะครับเฮ็ดได้ส่ำใดก็เอามาก่อนนะครับ ให้คนที่เพิ่นสั่งจองก่อนได้ก่อนนะครับ สิทยอยส่งไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง ส่วนจบล็อตนี้แล้วสิมีแบบใดออกมารอติดตามนะครับ เพราะว่าเรียกร้องเสื้อยืดคอกลมมาหลายแฮงครับ เราอาจสิเอาเสื้อยืดคอกลมมาคั่นนะครับ พี่น้อง ช่วงก่อนสงกรานต์ แล้วหลังสงกรานต์เราก็จะเอาเสื้อแบบนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้จับจองครับ แล้วก็มีแผนเป็นคอลเลกชันนะครับ คือเป็นชุด ชุดใส่เที่ยวของน้องอุ๋งอิ๋งประมาณหมวกเสื้อกระเป๋านะครับ เป็นแบรนด์ของน้องอุ๋งอิ๋งประมาณนั้นนะครับ พี่น้องก็รอติดตามครับว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังขึ้นมาอีกนะครับ ผู้ใดพร้อมโอน ในจำนวนที่เหลืออยู่นี่ครับร้อยห้าสิบโตกะทักมาครับพี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่มีไซส์ใหญ่เลยครับ ใส่ สอง เอ็กซ์ เอ่อ สาม เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปนี่คือยอดเต็มหมดเลยครับ ส่วนใหญ่ก็สิเหลือใส่ เอ็กซ์ แอล กับ M นะครับ L จังซี่นะครับ ที่เฮาสั่ง สั่งมาเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะชี้แจงรายละเอียดนะครับ ให้กับคนที่ทักมาแล้วบ่ทันใดนะครับเนาะ เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะครับสำหรับเรื่องเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งในรอบนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่สนับสนุนนะครับ เป็นความฮักแพงที่สุดยอดจริงๆครับ เปิดบ่ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ต้องได้ปิดยอดก่อนเลยนะครับ รับบ่ทันครับ จนได้มีการวางแผนว่าเฮาสิใส่ระบบเป็นทางการนะครับ ในอนาคตข้างหน้า เพื่อรองรับความต้องการของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำครับ เป็นกับการสนับสนุนมาลัยออนไลน์นะครับ ให้กับทีมงานหลังบ้านแล้วก็ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ